มาเที่ยวหาพี่ใช่ไหม
ใช่
ไปเรียนแล้วเหรอ
เออ
กอลัมเนี่ยไปเรียนมานะพี่พี่ แล้วสบายดีเปล่าเนี่ย
สบายดี มีอะไรจะถาม
เรื่องอะไรอ่ะ
ยายช่วย เขาอยู่ไหน
ไอ้ล่ำเนี่ย มันใส่แก้วคนเหล็กด้วยนะยายช่วยเนี่ย โดนกระสือที่เองเลี้ยงไว้กัด
ต้องไปจัดการมัน
ใช่ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะครับผมเบจคนเดินป่านะครับวันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยก็ได้ออกมาจากโรงพยาบาลแล้วนะผมเนี่ยไม่สบายเนี่ยเป็นอาทิตย์เลยนะครับพี่ๆนะก็คือวันนี้เนี่ยผมเนี่ยได้กลับมาตั้งแต่เมื่อวานละ นะครับวันนี้ไอ้กอลัมเนี่ยมาหาผมที่บ้าน นะครับไม่รู้ว่ากอลัมมาทำอะไรนะพี่นะบางทีกอลัมเนี่ยอาจจะ มาเที่ยวหาผมก็ได้นะครับเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่เจอไอ้ล่ำเนี่ย เป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันไม่รู้ว่าหายไปไหนนะพี่ๆนะ นะครับไหนๆก็ไอ้กอล่ำมาละเดี๋ยวผมเนี่ยจะเรียกให้กอล่ำเนี่ยขึ้นมานั่งคุยบนบ้านกันเลยดีกว่า นะครับตอนนี้กอล่ำหากินแก้วมังกรอยู่นะพี่ นะครับผม ก็โอเคนะครับพี่ๆก็หายไปนานเลยไม่รู้ว่าพี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยลืมกันหรือยังนะครับ นะก็โอเคนะครับก่อนไปรับชมคลิปนี้นะผมก็ขอคุณละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมโอเคทุกคนเดี๋ยวเรา เดินไปหาล่ามเลยดีกว่าครับผม นี่นะทุกคนเจอไหม ล่าม เจอไหม
หมดเยอะ
ขึ้นมานี่มา แล้ววันนี้มาทำอะไรที่เนี่ย
มาเที่ยว
อ๋อมาเที่ยวหาพี่ใช่ไหม
ใช่
แล้ว เองหายไปไหนมาเนี่ยไม่พี่ไม่เจอเลย
ไปเรียนมา
ฮะ
เรียน
ไปเรียนแล้วเหรอ
เออ
เรียนที่ไหนอะตรงหมู่บ้านอะนะ
เออ
โอ้ไม่น่าล่ะไม่เจอ หลายอาทิตย์เลยอะ ก็คือทุกคนครับกอลัมเนี่ยไปเรียนมานะพี่พี่ อืม แล้วสบายดีเปล่าเนี่ย
สบายดี
สบายดี
มีอะไรจะถาม
เรื่องอะไรอ่ะ
ยายช่วย
อ๋อจะถามเรื่องยายช่วย เรื่องอะไรล่ำ
เขาอยู่ไหน
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะเดี๋ยวขึ้นมาคุยกันบนบ้านนี่มา พี่ก็ไม่สบายนะเพิ่งกลับมา เป็นไรมดกัด
เออ
มาเดี๋ยวเราขึ้นมานั่งคุยกันบนบ้านดีกว่า บ้านก็จะรกๆหน่อยนะพี่เพราะว่าผมเพิ่งกลับมาเมื่อวานนี้ ไปรับขึ้นไป กินข้าวยังเนี่ย
ยัง
กินกินอะไรลงท้องกันไหมกินขนมป่ะ
ไม่กิน
กินไหมเดี๋ยวพี่ลงไปซื้อให้
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ ทำไมไม่กินอ่ะไหน โอ้ใส่ใส่มาด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ใส่ติดตัวไว้ตลอดนะล่ำ โอ้โหทุกคนครับ ไอ้ล่ำเนี่ย มันใส่แก้วคนเหล็กด้วยนะ นี่ใส่ติดตัวไว้ตลอดนะจะได้คุ้มครองสิ่งชั่วร้ายนะล่ำ
เออ
เป็นแก้วขนเหล็ก นี่ สวยมากพี่ นะครับมีใครสนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อผมได้ นะครับยังมีอยู่นะพี่นะที่ใครอยากจะครอบครอง นะครับ นี่ทำให้ล่ำสวยมากเลยนะครับ ก็น้องหญิงเป็นคนให้นะ ตอนนี้น้องหญิงก็ กำลัง ทำอะไรอยู่ด้านในบ้านไม่รู้นะครับ โอ้ ไปเรียนมาได้ดาบเล่มหนึ่งเลยใช่ไหมเนี่ย <laughs> อ๋อทุกคนครับที่เราไม่ได้เจอกอลัมเนี่ยนานเนี่ยเพราะว่ากอลัมเนี่ย
ไปเรียน
ไปเรียน อืม ไปเรียนเป็นไงบ้างเจอเพื่อนไหม
เจอ
เจอเพื่อนเยอะไหม
เยอะ
ไปเรียนสนุกป่ะ
สนุก
ก็วันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์ นะครับเป็นวันเสาร์ก็คือเป็นวันหยุด นะครับ โอ้แล้วไปเรียนทำไมไม่มาบอกพี่เลย
มาบอกไม่ทัน
อ๋อไปเรียนก่อน เนี่ยใส่ไว้ติดตัวเลยนะ สวยมากคือแก้วขนเหล็ก ผมให้ล่ามเนี่ยนานแล้วนะครับพี่แล้วก็กำลังก็ใส่ตลอด ใส่ติดตัวตลอดเลยนะครับ อันนี้กินอะไรอ่ะ
ยัง
กินกินขนมไหมเดี๋ยวพี่ลงไปซื้อให้
ไม่กิน
เอา
ยังไม่หิว
เดี๋ยวลงไปเด็ดลำไยไหมอ่ะ
ไป
มีลำไยอยู่ต้นหนึ่งพี่ตรงหน้าบ้านพี่จินดานะครับก็ลำไยตอนนี้เนี่ยออกลูกเนี่ยดกมาก นะครับ ก็ไอ้ล่ำเนี่ยมาหาผมเนี่ยแต่เช้าเลยได้ไปหาสอนยัง
ยัง
ยังเลย ไม่รู้ว่าตอนนี้สอนตื่นหรือยังนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนสอนน่าจะไปนอนป่านะพี่ นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ยังมีอาการแบบ เวียนหัวเล็กน้อยนะพี่นะแบบผมก็ต้องพักผ่อนหน่อย นะครับ ก็ถ้าอาการดีขึ้นอ่ะก็จะ ถ่ายคลิปกลับมาถ่ายคลิปให้พี่ๆ เอฟ ซี เนี่ยได้ชมกันนะครับผม นะครับ อืม แล้วจะถามยายช่วยเนี่ย
เขาอยู่ไหน
ตอนนี้ไม่รู้ว่ายายช่วยอยู่ไหนต้องไปถามสอนอ่ะ คิดถึงยายช่วยไหมเนี่ย ไม่คิดถึง ไม่ <laughs> คิดถึงยายช่วยเหรอ เองรู้ไหมเดี๋ยวพี่จะเล่าอะไรให้ฟัง วันนั้นเนี่ยยายช่วยเนี่ย โดนกระสือที่เองเลี้ยงไว้กัด ในถ้ำอ่ะ เพราะว่าเราไม่สามารถทำอะไรมันได้เลย
ต้องไปจัดการมัน
ใช่ มีกระล่ามคนเดียวที่จัดการมันได้เพราะว่า ล่ามเป็นคนเลี้ยงใช่ไหม
ใช่
เลี้ยงเพื่อที่ให้เฝ้าสมบัติ แต่ว่าเหมือนมันจะหิวมากกระล่าม เพราะว่าวันนั้นมันไปมันก็กัดพี่เหมือนกัน แล้วที่พี่ไปล่าสุดอ่ะเหมือนมันกินหัวกะโหลกคนอ่ะ ไม่รู้ว่าหัวกะโหลกคนหรือว่าหัวกะโหลกอะไรนะพี่นะผมก็ไม่รับประกันนะครับว่ามันคือหัวกะโหลกอะไรกันแน่ นะครับ
มันเอามาจากไหนวะ
ไม่รู้เหมือนกัน ต้องเข้าไปถามดูอะ เอากินขนมไหมเดี๋ยวพี่ซื้อให้
ไม่กิน
ไม่กินจะกินลำไย
เออ
ลำไยเต็มต้นเลยตอนนี้ เดี๋ยวเราจะลงไปเด็ดลำไย นะครับ ถ้าเรียนก็ตั้งใจเรียน
เออ
นะครับ ก็พี่พี เอฟ ซี ใครที่อยากจะแบบ สนับสนุนกอลัมน์นะครับก็ ช่วยได้นะพี่นะเป็นทุนการศึกษาการเรียนของกอลัมน์นะครับ เพราะว่าตอนนี้กอลัมน์เนี่ยเข้าเรียนแล้วก็ ต้องใช้ทุนการซื้อเสื้อผ้าชุดนักเรียนรองเท้าถุงเท้า ใช่ไหมล่ำ
ใช่
ก็กอลัมน์ก็ต้องซื้อนะพี่นะ ก็ เดี๋ยว เปิดเทอมผมอาจจะอัปเดต นะครับว่ากอลัมน์เนี่ยเรียนเป็นไงบ้างเดี๋ยวมาเจอกอลัมน์ตอนใส่ชุดนักเรียนนะครับว่าจะเป็นไง นะพี่ ชุดนี้ก็สอนก็ซื้อให้ใช่ไหม
ใช่
ก็ซื้อให้ ไปเรียนก็ไม่บอกผมด้วย รู้อีกทีก็ไปเรียนละ มีเพื่อนเยอะเลยดิ
ใช่
มีเพื่อนผู้หญิงไหม
ไม่มี
ไม่มีมีแต่เพื่อนผู้ชาย แล้วเพื่อนชื่ออะไร
จำไม่ได้
จำไม่ได้เหรอ กอลัมก็ไปเรียนแล้วทุกคนก็ดีใจแทนกอลัมนะกอลัมจะได้มีความรู้มากขึ้นนะครับ กอลัมเนี่ยผมบอกนะว่าเป็นเด็กที่ฉลาดมากแล้วก็เก่ง นะครับ แต่ว่ากอลัมเนี่ยแบบ ผมจะซื้ออะไรให้กินเนี่ยกอลัมก็ปฏิเสธตลอดนะว่าไม่กินไม่เอานะพี่ พร้อมยัง
ฮะ
พร้อมที่จะไปเด็ดลำไยอ่ะ
เอาแล้ว
ไปเดี๋ยวเราจะไปเด็ดลำไยกัน ก็ต้องบอกว่าลำไยที่ผมจะไปเด็ดเนี่ยอยู่หน้าบ้านพี่ดา พี่ดาเนี่ยไม่รู้ว่าอยู่บ้านหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราขับมอเตอร์ไซค์ไปขับมอเตอร์ไซค์เป็นไหมล่ำ
เป็น
เนี่ยขับวิบากเป็นไหม
ไม่เป็น
<laughs>
นี่ครับครับยาก
ใช่มันมีคานนะพี่นะไปเดี๋ยวเราจะลงไปเด็ดกันเลยดีกว่านะครับ แก้วมังกรนี่ ก็ยังไม่สุก
นู่นก็ยังไม่สุก
อืม เอออันนี้มันออกแดงๆแล้วนะล่ำแต่ว่ามันยังไม่สุกหรอก
มันต้นนั้นใครกินไปหมดแล้ว
มันเน่า เพราะว่ามันปีนไม่ได้ไงมันเน่า ก็ล่ามมาชอบกินแก้วมังกรมากพี่ ก็ล่ามก็โมโหนะพี่นะที่ ไอ้กระสือมันกัดแขนยายช่วยเดี๋ยวก็ล่ามจะไปจัดการมันใช่ไหมล่าม
ใช่
ไปเดี๋ยวเราไปเอามอไซค์กันเลยดีกว่า นี่ทุกคนครับ เรามาถึงแล้ว ล่ามลองเด็ดกินดิว่าหวานนะ แต่ว่าลูกมันไม่ใหญ่มากนะทุกคน แต่ว่ารสชาติหวานมาก เขาเรียกแบบว่า ลำไยน้ำนะ จำไม่ผิด เด็ดแต่ลูกใหญ่ๆนะล่าม ระวังตกนะเป็นดีๆ หวานนะ รสชาติหวานมากพี่ นี่นะทุกคน น้ำเยอะมากเนื้อเนี่ยแบบหวานมากนะครับ อร่อยทุกคน น้ำกล้องไม่โฟกัสเท่าไหร่ ล่ำระวังตกนะ หวานมากพี่ ลูกใหญ่ๆก็มีเยอะนะ
ใช่
ผมก็กินเยอะไม่ค่อยได้นะพี่นะ เพราะว่าลำไยนะมันร้อนนะครับ เนื้อมันน้อยนะทุกคนแต่ว่ารสชาติหวานมาก เดี๋ยวขึ้นไปดูไอ้ล่ำนะพี่นะ เป็นไงล่ำ
อร่อย
แดดออกละ กินบนต้นก็ชิลไปอีกแบบนะ อืมไอ้ล่ำมันดังแซวสาวด้วย <laughs> เอามาลองลูกใหญ่ ลูกใหญ่ส่วนมากจะอยู่บนยอด สูงนะพี่นะเราขึ้นมาเนี่ย อืม ถ้าแบบลูกใหญ่เนี่ยเนื้อเยอะมากทุกคน แบบเม็ดใหญ่ๆแบบเนี้ยเนื้อเยอะมาก อืม อืม หวานสุดยอดพี่ ชอบไหมล่ำ
ชอบ
ชอบก็กินเยอะๆได้ไหมพี่ลองดูเนี่ย
ระวังหักเลย
เนี่ยไม่เป็นไรอร่อย
เนี่ยมันจะจะขึ้น
ทุยอืมทุยใหญ่เกินมันก็เหมือนเน่าอ่ะ อืมทำนี่เด็ดแต่ลูกไซส์ใหญ่ๆนะครับ เขาเรียกว่าไซส์อร่อยอร่อย เนี่ยพวกนี้ใหญ่ดี โอ้ล่วง มาพอ เด็ดเลย เอาไปเอาไปนั่งกินที่บ้านก็ได้ ถ้าเราซื้อเนี่ยก็ หลายตังค์อยู่นะทุกคน แต่ว่าอันนี้แบบเจ้าของไม่ห่วงนะ ก็ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของนะก็เด็ดกินได้อะ เจ้าของสาธารณะพี่ ระวังตกนะล่ำ เดินมาเยอะกินให้หมดนะ มาทุกคนเดี๋ยวเรามารอล่ำกันเลยดีกว่าเดี๋ยวจะไปล้างมือก่อน ตอนนี้ ไอ้ล่ำก็กำลังใส่ถุงนะครับ กินหมดวันนี้ล่ำ
หมด
หมดจริงนะ เมื่อกี้เด็ดมาซะเยอะเลยแล้วทำไมมีแค่เนี้ย
ไม่รู้
เจอเต็ม
ใบมันไง
เจอเต็มแบบ เต็มมือไปเลยอะ
ขึ้นมาขึ้นเปล่า
ฮะ แล้วแต่ได้จะเอาไปล่ะพอกินไปล่ะ ไม่พอก็ปีนต่อเลยพี่รอได้ ปีนระวังระวังนะ เมื่อกี้ไอ้ล่ำเด็ดเยอะนะทุกคน
ขึ้นผิดกิ่ง
เด็ดมาเยอะๆแล้วได้เก็บไว้กินอร่อยดิ ถ้าหมดน้ำแล้วไม่ได้กินนะ
ใช่
เราต้องซื้อกินอย่างเดียว นี่ทุกคนครับตอนนี้เรา มาเจอกับ น้อยหน่านะครับก็เป็นน้อยหน่าหน้าบ้านพี่ตักนะพี่นะ เดินอย่าเล่นมีด เก็บมีด ระวังโดนบาดนะ สุกป่ะ
ไม่ถูก
อร่อยนะทุกคนเมื่อกี้ผมก็เพิ่งเด็ดกินไปอีกลูกนึง ลองปีนดู น่าจะ ลูกสุกมีป่ะ
ไม่เจอ
ก็น้อยหนาตอนนี้หวานมากพี่ หนาวแล้วนั่นน่ะลำเนี่ยลุงเนี่ยสุกลองเอาเขี่ยดู
ไม่ถูก
นี่ไงลุงเนี่ยแตกๆอร่อยเนื้อหวาน เดินทำไมดื้อจัง วิ่งไปนู่นละกางเกงก็ไม่ใส่ หมดละมีแค่นั้นแหละที่กินไป ลูกหนึ่ง มาลงมาเดี๋ยวเราไปนั่ง กลับบ้านกันดีกว่า เดน สวัสดีอ่ะ
สวัสดี
นี่นะทุกคน น้องเอเดนนะ น้องเอเดนนี่คือแบบ ดื้อสุดๆเลยอะดื้อมาก
เจ๊
อะไรกินไม่ได้แล้วมันเน่าแล้วเดน
ได้แล้วเหรอ
อืมระวังรถนะ ไปเข้าไปข้างในบ้านไป เข้าไปเข้าไปเข้าไปดูน้องไป
ที่ไหนฮะ
ลำไยเนี่ยลำไยเต็มเลย กินเปล่า เดนกินลำไยเปล่า รับเดี๋ยวให้ เอา ทำไงก่อน
ครับเย้
เอาถือดีๆ ไป ตกแล้วเก็บ ลูกใหญ่นั่นน่ะ กางเกงก็ไปใส่กางเกงไปไข่ออกมาแล้วไป ระวังรถด้วย ไป พอไหมล่ำ หวานไหมน้อยน่ะ
หวาน
หวานนะ ไปทุกคนเดี๋ยวเรา กลับบ้านกันเลยดีกว่า โอ้อากาศดีมาก ผมเนี่ยอยากจะให้ฝนตกมากนะถ้าฝนตกเนี่ย บอกเลยนะว่าได้เห็ดแน่นอนนะครับ นี่ผมก็อยู่บ้านพี่ยินดานะพี่ยินดาไม่อยู่นะน่าจะไปทำงานพาร์ทไทม์เสาร์อาทิตย์ นะครับผม อืม ก็ช่วงนี้เราก็ต้องดิ้นรนทำมาหากินนะพี่ นะครับตอนนี้นะครับผมกับไอ้กอลามก็ได้กลับมาถึงบ้านแล้วนะไอ้ลำเนี่ยกินลำไยไม่หยุดเลยนะครับพี่ นี่เลยนะครับ ก็ลำไยเนี่ยเรากินเยอะก็ไม่ค่อยดีนะพี่นะเพราะว่ามันสามารถทำให้เราเนี่ยเป็นร้อนในได้ นะครับถ้าเรากินเยอะเกินไปนะพี่นะ ก็โอเคนะครับวันนี้ผมดีใจมากที่กอลัมเนี่ยมาเที่ยวหาผมที่บ้าน นะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะขอปิดคลิปแล้วนะก็พี่ๆท่านใดนะที่อยาก จะสนับสนุนกอลัมเนี่ยก็ทักมาหาผมได้เป็นทุนการศึกษาของกอลัมนะเพราะว่ากอลัมเข้าเรียนแล้วนะพี่นะ ก็โอเค เดี๋ยวผมขอปิดคลิปเลยนะครับใครที่ชอบคลิปนี้ผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันหน้าผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ